ตอนนี้จะไปรวมตัวตรงด้านหลังจุดสตาร์ทนะคะ พร้อมกับแยกประเภทตรงตามตามทางเลยนะคะ ตรงบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะ ตรงประตูทางเข้าประตูใหญ่นะคะ เราจะวิ่งกัน อ่า
ครับอาจจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ให้กำลังใจทุกคนขึ้นไปถึงจุดกลับตัวนะครับ แล้วก็กลับลงมาด้วยเข้าเส้นชัยด้วยความสวัสดิภาพทุกคนครับ
เราจะเริ่มกันแล้ว พร้อมแล้วนะคะ นักวิ่งทุกท่าน ตอนนี้จะเริ่มส่งสัญญาณแล้ว หนึ่ง เปิดเลยค่ะ ไปแล้ว สู้ๆค่ะ
ที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ตัวเล็กๆของเรา มาแล้วมาแล้วสามารถดาวน์โหลดนะคะรูปดาวน์โหลดดาวน์โหลดวิดีโอรับชมวิดีโอรับชมภาพนะคะ บรรยากาศนะคะได้จาก สามสิบ ปีนะคะ ก็จะมีคุณวิชาญยศเป่งนะคะลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองคุณณัฐวุฒิฟูปิงนะคะลำดับที่สาม